เซ็นทรัลเวิลด์มางานเฮลิโคเนียกรุ๊ปจำกัด โอ้อยู่กับพี่เอื้อยเหมือนเดิมนะคะวันนี้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์มางานเฮลิโคเนียกรุ๊ปจำกัดก็คือเป็นงานที่เขาเอาเชฟดังๆอ่ะพวก MasterChef อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมาทำอาหารมาออกบูธมีหรอสายกินอย่างเราจะพลาดนะคะ ก็เดี๋ยวไปชิมกันว่าแต่ละบูธจะเป็นอย่างไร แล้วก็ในราคางบ หนึ่งพัน บาทนะ งบ งบ หนึ่งพัน บาทว่าเราจะได้งบเกินไหม โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะตอนถึงแล้วตื่นเต้นมาก ว้าว อ๋อ นี่เป็นที่นั่งกินไหม ที่เอาไปนั่งกินอาหาร อันนี้เชฟ ว้าย เชฟเกต เชฟบิว นี่เขากำลัง present กันเลยนะคะ เจอเชฟอาแล้ว สวัสดีค่ะ เราสั่งอะไรดีอ่ะ mashed potato สั่งอะไร แนะนำให้ซื้ออะไรดีคะ
ยำเล้งอร่อยมากครับ อร่อยจริงๆ
เอาเอาที่หนึ่งค่ะ
คือทุกคนกลับมาหมดเลย
อืม <laughs> ใช่ใช่
อ๋ออ๋อโอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ เอ ได้แล้วเมนูแรก ยำเล้งขาหมูเยอรมัน อันนี้คือเชฟของเชฟเอียน อืม ไส้อั่ว เด็ด
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ไปสั่งอาหารของเชฟกัน ไปกัน งั้นเอาเป็นพิซซ่าเขียวหวานเนื้อน่องลายค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
ไออันเดียวเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวนะ เพื่อนไปไหนแล้ว
อ่าได้ไปถามเพื่อนก่อนได้
เออเพื่อนเอาอะไรไหม อ๋อ เอาอันเดียวค่ะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ นี่อ่ะเชฟก๊อฟกำลังเป็นพิธีกรนะคะ
นะฮะเออ ส่วนใหญ่อะไรลับๆเนี่ยมันจะแบบทีเด็ดนะ เจอเข้ามาให้
<laughs> เชฟจารึก ไปสิครับ รออะไรครับ สวัสดีค่ะ เอาขนมจีน
โปรโมชั่นนะคะ
เอาเอาอันแกงขี้เหล็ก
ได้ค่ะ ลูกค้ารับไก่ต้มปลาร้าทรงเครื่องไปทานด้วยไหมคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่เชฟชนะใน MasterChef ด้วยค่ะ ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นถ้าซื้อสองเมนูคู่กันจะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
อ๋อ อ่ะได้ค่ะได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่
เมนูนี้คือชนะในรายการ อ่า
ใช่ค่ะ
เอื้อยไม่รู้จักแกงขี้เหล็กนะคะ เราจะบังคับ
เดี๋ยวลองชิมชิม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ของเชฟจารึก ต่อไปต่อไปต่อไปเชฟมาตินค่ะ ฮัลโหล <laughs> แต่แม่คะนิง อ๋อ เพื่อน เพื่อนเห็นมัทฉะแล้วอยากกิน เอา เจอเชฟเก่งแล้ว ตัวตึงตัวตึง สวัสดีค่ะ อ่ะ <laughs> แนะนำเมนูอะไรคะ
แนะนำทุกเมนูเลยครับ ดักเวลลิงตันมีครับ โอวาวมะนาวกรอบจากรายการครับ
อืม
ก็จะมีข้าวซอยแซลมอน
อ๋อ หนูเอาเป็นโอวามะนาวกรอบแล้วกันค่ะอ่ะ
เดี๋ยวรอบอกชื่อและเบอร์โทรนะครับ
ได้ค่ะ โอ้สวยมาก ขอบคุณค่ะ
แน่อร่อยนะ
หวานเชฟเก่งแล้วต้องกินรีวิวเลยนะคะ เพราะว่าแบบว่ามันละลาย เดี๋ยวมันจะละลาย อืม อืม สดชื่นมาก คือมันเป็นทุกอย่างที่มันลงตัวมากทุกคน แล้วก็ขนมอันเนี้ยก็คือแบบเปรี้ยวข้างในข้างนอกกรอบๆ อร่อยมาก ข้างใต้ไอติมอ่ะมันเป็นแบบว่าพุดดิ้งพุดดิ้งข้างล่างอ่ะเธอ มันก็มีความเปรี้ยวแบบสดชื่นขึ้นมาก็อร่อยนะ หล่อมาก <laughs> เชฟเดียวหล่อมากจ้า สวัสดีไปแล้วแต่ว่าถ่ายไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
คือพี่เอื้อยหายไปสั่ง beef Wellington มาให้ เป็น beef Wellington หนึ่งแถมหนึ่งโดยเชฟท่านนี้นะคะ
นี่กำลังหั่นอยู่
เชฟบิ๊ก beef Wellington
ตรงนี้ได้เลยนะหนึ่งสไลด์แถมหนึ่งสไลด์นะที่อยู่นี่นะครับสั่งได้เลยนะ
ยังไงเชฟเบียร์ เชฟพลอย สวัสดีค่ะ เอาหนึ่งที่ค่ะ
เอากลับบ้านหรือทานที่นี่ดีครับ
แต่ว่าถ้ากลับบ้านจะไม่ได้เห็นเชฟเทน้ำตกใช่ไหม
เทให้ก่อนครึ่งนึงก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวครึ่งนึงลูกค้าไปเทที่บ้าน
อ๋อ อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ให้ present เป็นภาษาเหนือ เริ่ม
เป็นคนเชียงใหม่ไหมคะ อ๋อ นี่เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เห็นเชฟเป่าเป้ยืนด้านหน้า ตัวจริงสวยมาก ตัวจริงสวยมาก ดูสิ นี่สวยมาก สวยมาก สวยมาก เชฟป้อมมาไหม แม่มาไหมเนี่ย แม่ไม่มา อาหารตัวตึงในตำนาน เปิงซอสแกงกะหรี่แบบไทย แล้วก็แบบ cook shop
รับเป็นเมนูไหนดีจ้า
เอาไหม
สอบถามก่อนได้
เอาดิ เอาดิ
แกงกะหรี่เนาะ
ค่ะ
สแกนได้เลยครับด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลย
ค่ะเชฟบุญธรรม เชฟอาหารญี่ปุ่นสุดจึ้งของเรา แต่ว่าไม่เจอเชฟ
กิโลแพ็คใหญ่แปดร้อย
มีเมนูไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ เฮ้ยแต่ไอแซลมอนคลุกเห็ดหอมสับ top มันปู เอ้ย น่าโดน น่าโดน เอาไหมเพื่อนคนละคำ คนมันวุ่นวายมากเลย เราเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ เชฟบุญธรรม อ๋อโอเคไปเราไปเอา beef Wellington กัน ไว้ข้างหน้า เพราะว่ามันตอนนี้เขายังแบบว่าไม่รับออเดอร์แล้วนะคะ ขอพักไว้ก่อน ใช่เขารับไม่ทัน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกรอบนะจ๊ะมาจิโน่มาจิโน่แม่สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ หนูอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอะคะ
ไส้หมูแดงเป็นแบบนี้
อ๋อ
นี่บังอยู่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมา
<laughs> โอเค หนูงั้นเอาไหมเพื่อน หนูเอาพายหมูแดงสองชิ้นค่ะค่ะ
ไส้หมูแดงสองชิ้นครับ
ขอถ่ายนะคะ <laughs> เชฟพึงแล้วทุกคนพ่อหมีที่เราชอบอ้าย daddy ในดวงใจ
มีมัทฉะวานิลา crème brûlée นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ corn dog อ่ะ ผมมีแจ่ว มีทรัฟเฟิลมีนูเทลล่า มี peanut butter ครับ
อ๋อ โอเค งั้นหนูเอาเป็นผัดอันอันนี้ทีหนึ่ง
ครัวซองหนึ่งครับแล้ว
ค่ะ แล้วก็เอาเป็น corn corn dog
corn dog เลือกได้สองรสครับ
เอ่อทัฟเฟิลกับแจ่วค่ะ
แล้วก็ทรัฟเฟิลแจ่วครับ
วิดีโอคือแบบ อาณาทุกคนช่างมันหอมมากยำของเชฟอาร์บูได้ให้เราไป นี่แล้วก็พี่เอื้อยจัด beef Wellington มา โดนมาเท่าไหร่ ห้าร้อยแปดสิบ หกร้อยห้าสิบ ขึ้นอีก แปดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนะ
อันนี้คืออันนี้คือได้อันนี้คือได้สองชิ้นนะ
มือสั่นเลย สองชิ้นหนึ่งแถมหนึ่ง อ่าหนึ่งพันห้าสิบบาท
แปดแปดแปด แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าราคาเขาบอกว่าราคาปกติอะคือชิ้นละแปดแปดแปดแต่ว่าวันนี้โปรโมชั่นให้คือหนึ่งแถมหนึ่งแปดแปดแปด
ก็ตกชิ้นละสี่ร้อย เพราะว่าวันนี้วันสุดท้าย อ่า
แล้วก็อันนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
แฮมเบอร์กแกงกะหรี่ของเชฟป้อม
เชฟป้อมโดนไปเท่าไหร่พี่เอ้ย
อันนี้ร้อยเก้าบาท
เก้าบาท
ร้อยเก้าบาท
ได้เดี๋ยวเรามาชิมอาหารกัน โอ้ my god
ครับ Chef's Table ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
อย่าลืม corn dog นะครับ
ได้ค่ะ อ่า มาค่ะ คือเมื่อกี้ก่อนที่จะกดถ่ายอ่ะ แอบกินไปแล้วนิดนึงนะ คืออร่อยมาก อ่ะ มันมีป๊อปคอร์นด้วยอ่ะ อร่อยไหม รสชาติเขาเข้มข้น หมายถึงว่ารสชาติยำอ่ะ อร่อย ใครจะไปคิดว่าแม่งมีขาหมูกรอบเหรอ กับป๊อปคอร์นมันจะแม่งจะอยู่ด้วยกันได้ โคตรจะฟินเลยอ่ะ ระหว่างที่พี่เอื้อยไปซื้อน้ำ เรามาชิม อันนี้จะเป็นทัฟเฟิลไหม ทรัฟเฟิลของเชฟพฤกษ์ เชฟพี่มีในดวงใจ อืม อืม อร่อยมากอ่ะ ไม่ไม่ให้ ไม่ให้ทัฟเฟิลเป็นแจ่วรสเผ็ดตามมาทีหลัง มันนัวมันหอม แล้วก็ความเผ็ดตะที่ตามมาทีหลังอ่ะเออคือเผ็ดเผ็ดเผ็ดแจ่วเลยอ่ะ เห็นเลยอ่ะ อันนี้แหละซอสทัฟเฟิล อืม อร่อยโคตรอ่ะ ทัฟเฟิลแม่งหอมชิบหายเลย เชฟพึกคือแบบว่าแบบ recommend อันนี้มาก เป็น feel ทัฟเฟิลครัวซอง อ่ะเมื่อกี้คำนี้ให้กูก่อน ผม อร่อยเนาะ โคตรอร่อยเลย อร่อยมาก
เห็นไหมคะทุกคน
รีวิวให้ด้วยนะ เชฟป้อมเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะแอบชิม โอ้โห
โกงแล้ว อืม อร่อย
อร่อย ซ้อมก่อนไปดิสนีย์แลนด์นะคะ มาตะลุยกินกับเพื่อน ก่อนเราจะไปฮ่องกงสิ้นปีนี้นะทุกคน ฝากติดตามด้วย
อย่า น้องนุ่นจะพาไปโม
พี่เอ้ยจะพาไปดิสนีย์แลนด์ มึงปวดไหล่อ่ะ
ก็แค่นั้นก่อนก็ได้
ขอชิมเชฟป้อมนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พอกินเข้าไปแล้วมันไม่เหนียวมากใช่ไหม
ไม่หรอก แต่คาดหวังมากกว่าเนี้ยสำหรับกูนะ
อืม
กูคาดหวังเยอะกว่านี้
คนรีวิวเยอะปะ
ไม่มันแบบมันเป็นเมนูในตำนานอะ beef Wellington อะมันเป็นเมนูในตำนานแบบว่า
ในรายการด้วย
ใช่ในรายการแล้วก็แบบของเชฟกอร์ดอนแรมซี่อะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อ่า
คือใจจริงก็อยากไปกินของกอร์ดอนแรมซี่แบบ original แหละแต่แบบอันนี้คือเขาทำเองก็เลยแบบเอออยากลอง
อ่าอ่าอ่า เข้าใจละ มันอร่อยทุกคน แล้วเนื้อไม่เหนียวแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ มีดพลาสติกอะ เนื้อไม่เหนียวแต่ว่าแต่ว่า
ไม่ตัดไม่ขาด
แต่เออแต่แต่คาดหวังรสชาติมากกว่านี้นิดนึง
ใช่ใช่
สรุปราคากันว่าวันนี้ใช้ไปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะตรีวันนี้
ตรงหน้าน้องเอ้ยเลย
<laughs> สรุปว่าเกินไหมคือเกินแน่นอนหนึ่งพันบาท
ไม่ว่าเกินเพราะมึงโอนแต่ละทีมึงก็แบบร้อยสองร้อยแล้วแม้แล้วมึงไม่ได้ซื้อแค่ร้านเดียวมึงซื้อสี่ห้าร้านอะ
ร้อยสองร้อย ใช่ คือแต่เรามาลุ้นกันว่าถ้าเกิดว่าไม่รวม beef Wellington อ่ะจะยอดเป็นเท่าไหร่ถ้าได้แต่ว่า beef Wellington ก็เอาไปแล้วแปดร้อยแปดสิบแปดบาทสองชิ้น ก็ถือว่าโอเค ได้ไหม
เหมือนมาลองให้รู้ว่า
เออ มาลองให้รู้ มาลองให้รู้ แล้วก็เดี๋ยวเมนูอื่นๆ เราจะไปรีวิวกันที่ห้องนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้กินไม่ไหวแล้วนะคะ บ๊ายบาย อาหารมาค่ะอื้อหือดูฉิวฉันสิ เธอฉันเกือบลืมรีวิวของเชฟแม็ก อันนี้คือกลับมาจากที่ทำงานแล้วนะคะ แล้วก็แอบกัดไปหนึ่งคำแล้วก็แบบ เฮ้ย ลืมรีวิวหรือเปล่า ร้อนร้อนร้อนเวฟมา คือเมื่อกี้ขนาดกินเย็นๆอ่ะยังอร่อยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าร้อน อืม อร่อยมากอ่ะ คือไส้มันเต็มมากเพื่อน แล้ว <laughs> จะเข้าไปแบบแล้วแป้งเขาบาง It's the best อืม ทำทำง่ายๆดีดีทุกคน ถ้าปีหน้า ถ้าถ้าปีหน้าทุกคนมีโอกาสได้ไปงานนะคะ แนะนำไปแล้วจะไม่ผิดหวัง แต่ว่าอยากจะบอกว่าอย่าคาดหวังว่ามันจะแบบจี๊ดจ๊าดอะเข้าใจ feel ปะคือเชฟเขาก็จะทำแบบกลางรสชาติกลางๆ แต่ก็มีความกลมกล่อมเข้าใจ feel ไหมมันไม่ใช่รสชาติแบบอย่างสมมติถ้าใครชอบกินอาหารรสจัดอะอาจจะแบบไม่เห็นจะอร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินคนรีวิวแต่ว่าเปิดใจ Open Mind กินให้เป็นรสชาติกลางๆ แล้วก็ไม่มีผงชูรสอะทุกคนเข้าใจ feel ปะนี่เลยว่าแบบเออ happy มันไม่ง่ายนะที่จะทำอาหารให้อร่อยแบบไม่มีผงนัวรู้สึกว่านี่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวประมาณนี้ งั้นก็เดี๋ยวจะขอปิดคลิปการทัวร์การรีวิว Heliconia Group ครั้งนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ทุกคนดูจนถึงตรงนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ มีไก่ฉีกของเชฟแก้วค่ะ พอดีว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปกรุงเทพมาไปงาน Heliconia Group ของแบบแก๊ง MasterChef เอยใดอะทุกคนที่แบบเขาแข่งกันในทีวี มาเริ่มชิม เขาเรียกว่าอะไรอะกากหมูกรอบหรอเมื่อกี้คือรสชาติเข้มข้นมาก แล้วก็ชิมไก่กับเส้น แต่ว่าอันเนี้ยเรากินตอนที่แบบออกจากตู้เย็นมานะทุกคนมันก็จะแบบเออฝืดๆนิดนึงอะไรเงี้ยเลยตัดสินใจเอาไปอุ่น แล้วก็คนคนคน คือมันดีขึ้นมากทั้งกลิ่นเธอเห็นไอที่แว่นฉันไหมทั้งกลิ่นทั้งรสชาติทั้งเส้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วไก่ที่กินนะก็คือแบบว่าไม่ได้แห้งอะพอเราเอาไปเวฟแล้วอะก็ยังโอเคอยู่ มาดูเส้นใกล้ๆเธอมันโอเคเลยนะคือรสชาติมันต่างจากตอนเย็นๆมากเลยอะเลยรู้สึกเออดีละที่ตัดสินใจเอาไปเวฟนะคะ ก็โดยรวมแล้วก็อร่อยดีนะคืออันเนี้ยเข้มข้นมากเลยกินด้วยกันก็ดีเลยนะคะเชฟแก้ว